กินอีกแล้วจ้า พี่น้อง ขนมเส้นจ้า จานที่สองแล้วจ้า จานแรกกับพูนใหญ่ <laughs> ขนมเส้นปลาค่อ กินอีกบ่แม่ อิ่มแล้วเตี๋ย
อิ่มแล้ว
<laughs> แม่เราอิ่มแล้ว
กินสองจานคือกันแล้ว
เมื่อกี้นั่งกินข้าวกันลืมถ่ายคลิปก็เลยมากินเบิ้ลอีกจ้าเนี่ย จานที่สอง อันนี้ลิ้นฟ้าทุกคนเพ้นชอบชอบผักลิ้นฟ้ากินกับอันป่นปลาค่อแม่แล้วป่นปลาค่อเนาะ
คนใส่แมงดา
อืม นี่หอดผักอะไรน่ะผักอันมะกอกใบมะกอกไหม
อืม
ใบมะกอกยอดกฐินขนนี่หอดกล้วย สนุกสนานกินป่นปลาค่อจ้ะ อืม มักมัก อืม ชอบมากเลย อืมฮ้อนค่ะ เปิดพัดลมจ้ะ หมากลิ้นฟ้า ผักลิ้นฟ้านะคะทุกคนกินมีประโยชน์เนาะ ชอบมากที่สุดเลย อืม ชอบกว่าสะเดาอีก บ่ขม สำหรับเพ้นนะคะ จะเพิ่งกินก็จะขม <laughs> สำหรับเพ้นน่ะ ชอบกินสะเดากับลิ้นฟ้ามะระไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม แกงหน่อไม้ก็มีเด้อพี่น้อง อืมข้อยกินก็บ่ได้กินทีละชิ้นเด้อ ปุ้มกินไหม ชอบสุดๆ อืม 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 แกงหน่อไม้เมื่อกี้พูนพูนชามเด้อกินไปแล้ว บ่ลืมอัดคลิปก็เลยมาถ่ายใหม่ <laughs> ครีเอเตอร์ส่งงาน อืม มาอยู่เมืองไทยนี่กินแซ่บคักแม่เลาเฮ็ดกับข้าวแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้เฮ็ดหยังก็แซ่บคักแซ่บแหน่ขอใส่มือเด้อจ้ะ กินหยังก็แซ่บ มาเด้อข่อยละอ้วนตุ๊อ้วนตุ้ย กลับไปญี่ปุ่นยังค่อยลดจ้ะ ตอนนี้กินแซ่บไว้ก่อน อืม หน่อไม้ หน่อไม้ที่ลงคลิปไปนั่นจ้าพันธุ์มาจูอ่อนดีเนาะแม่เนาะ เผาไว้เฮ็ดหน่อเคียน อ่า นึ่ง นึ่งไว้ถนอมอาหาร ได้ตั้งหลายแล้วจ้ะ ไปกินหลายปีเดี๋ยวสิเอาสูตรแม่ไปเฮ็ดอยู่ญี่ปุ่นอยู่จ้ะ สูตร สูตรทำหน่อไม้ อืม อืม จานที่สองแล้ว แซ่บคักน้ำปลาค่อ คุณยายตื่นแต่ตีสี่พู้นมื้อนี้แม่นบ่ยาย อย่าว่าเฮ็ดหยังแหน่หัวฟู
มันก็ได้กินข้าวเออว่าสิเที่ยง
ตื่นแต่ตีสี่ว่าเฮ็ดหยังแหน่
ว่าแล่นไปไสแหน่
อืม
จะให้น้ำยานางไว้ก่อนฟัดเลย
ปั้นยานางไว้
อืม
เวลาอยากทำกินก็ได้ทำกินเลยเนาะ
อืมถ้าได้ได้ขุดหน่อไม้เอาก็ต้ม
อืม
ต้มไว้ตัด
มื้อแลงนึ่งปลาเตี่ยนึ่งปลากับซุปหน่อไม้เตี่ยกับส้มตำด้วยมื้อแลงเนาะ
อืมอืม
อืม อืม แซ่บครับข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นบ้านเฮาแซ่บแซ่บเพิ่นบีบใหม่ๆเนาะจ้ะ แซ่บคัก เพิ่นลวกเส้นอยู่เอ่อเอามาจากอยู่พุ่นเนาะ น้องหาว่าเอาเส้นไทยแม่ว่าซั่นว่า <laughs> น้องหาชอบเส้น อืมเส้นยาวดีเด้อ อืม อืมใส่ ซอย มีกระถินน้ำนะจ๊ะกระถินแล้วก็ ผักบุ้ง แล้วก็ถั่วเนาะไม่มีผักสะระแหน่เพนชอบกินผักสะระแหน่นะแต่แม่บอกปลูกทีไรก็ไม่รอดเนาะ อืม ทั้งกินข้าวทั้งกินข้าวปุ้น บ่อ้วนก็อยู่บ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอกินต่อก่อนนะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณทุกการสนับสนุนเด้อจ้า อืม <laughs> อื้อหือ